ถ้าหากมีการเก็บภาษีมรดกในประเทศไทยไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเสียภาษีมรดกในประเทศเยอรมนี สรุปง่ายๆสั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหลวงรัชกาลที่สิบไม่ทรงเข้าเงื่อนไขคุณสมบัติผู้มีหน้าที่ต้องเสียภาษี
หลักนี้เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์และรุกทางยุทธวิธี กลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวปัจจุบันนี้จึงเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองของตะวันตกที่มีนักการเมืองภายในประเทศพรรคการเมืองภายในประเทศนะครับที่ถูกยุบพรรคหรือไม่ถูกยุบพรรคก็แล้วแต่นะครับก็มีเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับการนำคำพูดภาษาวาจาของสสเยอรมนีซึ่งเป็นประเทศอื่นไม่ใช่เป็นประเทศไทยไม่ใช่เป็นคนไทยสะท้อนให้เห็นว่าเขาเหล่านั้นมีเจตนาทำร้ายประเทศชังประเทศมากกว่าจะรักประเทศของตนเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่ ปิยบุตร เป็นประเด็นที่ พวกล้มเจ้านะซึ่งมีหลายกลุ่มนะก็ได้เอามาพูดถึงเรื่องของสสของเยอรมนีไปถามกลางสภา เรื่องในหลวงของไทยไม่ยอมเสียภาษี นะครับเรื่องของภาษีมรดกหลังจากที่รับมรดกมามันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
พูดเรื่องภาษีมรดกของพระมหากษัตริย์ไทยในเยอรมนีนะครับว่าข้อเท็จจริงที่ถูกต้องคืออะไร จากกรณีที่สสพรรคกรีนและพรรคฝ่ายซ้ายของเยอรมนีตั้งกระทู้ถามในสภาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับและเรียกร้องให้กรมสรรพากรแห่งรัฐบาวาเรียตรวจสอบการชำระภาษีมรดกของในหลวงรัชกาลที่สิบซึ่งตามกฎหมายการเก็บภาษีมรดกของเยอรมนีเนี่ยกำหนดว่าผู้ที่มีที่อยู่ถาวรหรือพำนักอยู่ในเยอรมันจำเป็นต้องชำระภาษีดังกล่าว ซึ่งเรื่องนี้ทำให้กลุ่มม็อบเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยเอามาเป็นประเด็นตั้งคำถามจนคล้ายกับว่าเป็นการชี้นำในลักษณะที่ว่าในหลวงรัชกาลที่สิบทรงเลี่ยงการชำระภาษีมรดกซึ่งต้องชำระในอัตราร้อยละสามสิบของทรัพย์สินทั้งหมดที่ทรงครอบครองหรือประมาณ สามพัน ล้านยูโรหรือ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาทประเด็นนี้นะครับหลายคนคงมีคำถามเหมือนๆกันว่าพระมหากษัตริย์ไทยต้องเสียภาษีมรดกให้กับประเทศเยอรมันหรือไม่อันดับแรกนะครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วการเก็บภาษีมรดกของประเทศต่างๆนั้นมีอยู่ด้วยกันสามรูปแบบก็คือ หนึ่ง ภาษีกองมรดกซึ่งจะมีการเรียกเก็บจากกองมรดกของผู้ตายก่อนที่ทรัพย์สินในกองมรดกจะตกทอดไปยังผู้รับมรดก สอง ภาษีการรับมรดก จะมีการเรียกเก็บจากผู้รับมรดกเมื่อมีการแบ่งมรดกและตกทอดไปยังผู้รับมรดก สาม ภาษีการให้ อันนี้มีขึ้นเพื่อป้องกันการเลี่ยงภาษีมรดก โดยอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย โดยการผ่องถ่ายทรัพย์สินไปยังผู้ที่มีสิทธิ์ในกองมรดก ก่อนที่เจ้าของมรดกจะถึงแก่ความตาย ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีการโอนทรัพย์สินก่อนตาย ก็อาจจะถูกเรียกเก็บภาษีการให้ได้เช่นกัน สำหรับในประเทศเยอรมนีนะครับ จะมีแค่ภาษีการรับมรดก แล้วก็ภาษีการให้ เพราะว่าการเก็บภาษีจากกองมรดกในข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นวิธีการที่ยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็เป็นภาระอย่างมากสำหรับเจ้าหน้าที่ประเมิน ซึ่งกฎหมายภาษีของเยอรมนีได้วางหลักเกณฑ์ของผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเอาไว้ตามหลักภูมิลำเนาแล้วก็หลักสัญชาติ นอกจากนี้ในมาตราเก้าของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ได้วางหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเอาไว้ด้วย โดยให้ถือว่าบุคคลที่พำนักอาศัยนานกว่าหกเดือน และไม่ได้มีจุดประสงค์ในการพำนักเป็นพิเศษ หรือพำนักชั่วคราวไม่เกินหนึ่งปี ให้ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิพำนักอาศัย และเป็นผู้มีหน้าที่ต้องเสียภาษี มาถึงคำถามที่ว่าในหลวงรัชกาลที่สิบเข้าเงื่อนไขที่จะต้องเสียภาษีมรดกหรือไม่ เมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติของผู้มีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีอากรของประเทศเยอรมนีตามที่กล่าวไปนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าในหลวงพำนักอาศัยในประเทศเยอรมนีเป็นเวลาไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือไม่ ซึ่งรัฐบาลเยอรมนีได้ตอบกระทู้ถามของสสพรรคกรีนในรัฐสภาเยอรมันว่า ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร กฎหมายการพำนักและข้อบังคับในการเดินทางเข้าประเทศที่เกี่ยวข้อง จะมีผลบังคับใช้กับพระองค์ แต่ตามมาตราหนึ่งย่อหน้าสองข้อสองของกฎหมายการพำนักระบุว่า กฎหมายการพำนักไม่สามารถนำมาบังคับใช้กับองค์พระมหากษัตริย์ไทยในฐานะประมุขแห่งรัฐได้ นั่นหมายความว่าหากพระองค์ยังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร คือยังไม่ได้มีสถานะเป็นพระประมุขแห่งรัฐ ก็จะต้องปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยการตรวจคนเข้าเมือง ต้องมีการขอวีซ่า รวมถึงต้องมีหนังสือเดินทางระหว่างประเทศ แต่เมื่อในหลวงรัชกาลที่สิบมีพระสถานะเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย ทรงเป็นประมุขของรัฐ ดังนั้นจึงทรงได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่ว่าในระหว่างรัฐอธิปไตยด้วยกัน รัฐไม่สามารถใช้อำนาจอธิปไตยเหนือกว่าอีกรัฐหนึ่งได้ ประเด็นนี้นะครับเทียบได้กับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของเอกอัครราชทูต ก็คือเอกอัครราชทูตเนี่ยเป็นผู้แทนทางการทูตที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนของรัฐ ก็จะมีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันตามอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นประมุขของรัฐหรือประมุขของรัฐบาลหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นผู้มอบหมายให้ตัวแทนทางทูตออกไปปฏิบัติภารกิจทางการทูตในต่างแดน จึงย่อมมีสิทธิ์ไม่น้อยกว่าผู้แทนทางทูต ด้วยเหตุนี้นะครับ ในฐานะประมุขของรัฐ ในหลวงรัชกาลที่สิบ จึงย่อมได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตเช่นเดียวกัน ส่งผลให้พระองค์ไม่ต้องทรงผ่านพิธีตรวจคนเข้าเมืองรวมถึงไม่ต้องมีหนังสือเดินทางระหว่างประเทศดังนั้นการเสด็จพระราชดำเนินเข้าประเทศเยอรมนีรัฐบาลเยอรมันจึงไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางเข้าเมืองและไม่สามารถระบุได้ว่าพระองค์ประทับอยู่ในประเทศเยอรมนีมากน้อยเพียงใดพูดง่ายๆนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบไม่ทรงเข้าเงื่อนไขคุณสมบัติผู้มีหน้าที่ต้องเสียภาษี เพราะไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าพระองค์ทรงประทับในเยอรมนีเป็นระยะเวลาที่แน่นอนเพียงใด และต่อให้ทรงเข้าเงื่อนไขที่จะต้องเสียภาษีมรดก พระองค์ก็ยังทรงได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตในฐานะประมุขของรัฐตามกฎหมายระหว่างประเทศทำให้ทรงได้รับการยกเว้นภาษีอากรอยู่ดีนั่นเองและในกรณีที่ว่าถ้าหากในหลวงรัชกาลที่สิบทรงมีพระประสงค์จะจ่ายภาษีมรดกและทรงยืนยันระยะเวลาในการพำนักที่เยอรมนีได้เพื่อแสดงให้เห็นว่าทรงมีคุณสมบัติเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีอากร ถึงยังไงก็ตามนะครับรัฐบาลท้องถิ่นแคว้นบาวาเรียก็ไม่สามารถเรียกเก็บภาษีมรดกจากในหลวงรัชกาลที่สิบได้อยู่ดี เพราะพระราชมรดกที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงได้รับเป็นทรัพย์สินที่อยู่ต่างประเทศเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งอยู่ในประเทศไทยทั้งสิ้น และระหว่างประเทศไทยกับประเทศเยอรมนีนะครับได้มีการทำอนุสัญญาความตกลงระหว่างกันเพื่อการเว้นการเก็บภาษีซ้อนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งข้อตกลงที่ ยี่สิบสาม วงเล็บหนึ่งกำหนดไว้ว่าทั้งคนไทยและคนเยอรมันเมื่อเสียภาษีในประเทศของตนไปแล้วจะไม่ถูกเก็บภาษีซ้ำอีกครั้งหนึ่งตามกฎหมายของอีกประเทศไม่ว่าจะเป็นภาษีอากรประเภทใดก็ตามดังนั้นนะครับถ้าหากมีการเก็บภาษีมรดกในประเทศไทยไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียภาษีมรดกในประเทศเยอรมนีสรุปง่ายๆสั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบไม่ทรงเข้าเงื่อนไขคุณสมบัติผู้มีหน้าที่ต้องเสียภาษีและต่อให้พยายามทำยังไงก็ได้ให้ทรงเข้าเงื่อนไขที่จะต้องเสียภาษีนะครับก็ยังได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตในฐานะประมุขของรัฐอยู่ดี ทั้งหมดนี้นะครับคงจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนให้กับทั้งสสพรรคกรีนและกลุ่มม็อบเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยได้หายข้องใจกันสักทีนะครับอย่างประเด็นที่เราเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็มีบางคนเขาบอกว่าก็ดีแล้วนี่สสพรรคกรีนเขาถามมารัฐบาลเยอรมันก็ชี้แจงไปในสภาก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นา แต่ความเป็นจริงมันก็คือมีคนเอาเรื่องพวกนี้มาพูดพูดแค่บางส่วนแต่ไม่ยอมบอกข้อเท็จจริงทั้งหมดว่ามันคืออะไรปล่อยให้คนเอาข้อมูลไม่ครบเหล่านี้ไปกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยทีมงานรือจึงเอาข้อมูลเหล่านี้มาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะเอาชนะความเท็จด้วยความจริง
ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนเรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะพอมีการโยกย้ายถ่ายเทจากพ่อสู่ลูกเป็นเรื่องปกติฮะทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็คือทรัพย์สิน ในครอบครัวเมื่อมีการย้ายทรัพย์สินมาก็ต้องมีการเสียภาษีนะครับเป็นกฎหมายแล้วแต่ประเทศของแต่ละประเทศประเทศไทยดำเนินการไปเรียบร้อยแต่ปรากฏว่าสสของเยอรมนีบอกอ้าว ในหลวงเนี่ยได้ทรัพย์สินมาแล้วทำไมไม่เสียภาษี นะครับประการแรกนะครับย้ำอีกครั้งนะ หลักของประมุขของรัฐได้รับเทียบกับ นักการทูตเป็นเอกสิทธิ์ ของเรื่องแต่ละประเทศซึ่งมีสนธิสัญญาตกลงกันไว้นี่คือประการที่หนึ่ง สองการโอนทรัพย์สินนั่นอย่างผมไม่ใช่ทูตผมโอนให้ลูกเนี่ยผมต้องเสียภาษีเสียน้อยหน่อยแต่ไม่ได้เสียมากเป็นปกติ นะซึ่งนะครับในประเทศไทยมีการโอนทรัพย์สินจากในหลวงรัชกาลที่เก้าไปในหลวงรัชกาลที่สิบไปแล้วเสียภาษีภายในประเทศนั้นแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเสียภาษีในเยอรมนีเรื่องมีแค่นี้ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไม กลุ่มคนหลายกลุ่ม และคนกลุ่มเดิมพยายามนำเรื่องนี้มานำเสนอแบบครึ่งๆกลางๆมีเจตนาเพื่ออะไร เป้าหมาย ของคนกลุ่มหนึ่งนะ ที่เกี่ยวข้องโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะคือกลุ่มขบวนการล้มเจ้าบางคนก็รอดบางคนก็ไม่รอด มีเป้าหมายที่จะเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์เป้าหมายของคนเหล่านั้นนะครับเนื่องจากต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทยเป็นเดโมคราซีหรือประชาธิปไตยเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่โดยส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากกลุ่มที่เรียกว่า เอ็น จี โอ หรือองค์กรเอกชนที่มีการเคลื่อนไหวที่จะกดดันประมุขของรัฐนะครับในประเทศนั้นๆซึ่งมีเกือบทุกประเทศ นะครับที่ไม่อยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์ไม่อยู่ฝั่งประชาธิปไตย นะหลักนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาหลังจากยุคล่าอาณานิคมที่เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์รุกทางยุทธวิธีจะมีการยุยงปลุกปั่นสนับสนุนงบประมาณนะครับผ่านพ่อมดทางการเงินไปให้กับกลุ่มองค์กรที่เรียกว่า เอ็น จี โอ นะครับเพื่อสนับสนุนในการเคลื่อนไหวต่อต้านชาติของตัวเองหรือถูกเรียกว่าพวกชังชาตินะครับเพื่อที่จะดิสเครดิตลดความเชื่อถือประมุขของรัฐถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นมาคนเหล่านี้คนที่ยุยงปลุกปั่นนั่นแหละนะฮะก็จะเข้ามามีหน้าที่ในการปกครองประเทศได้ในมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ ทรัพย์สินนะครับแล้วก็ทองน้ำมันเหมืองแร่แร่ธาตุต่างๆจะต้องตกเป็นของตะวันตกยกตัวอย่างเช่นซูดานเกาหลีเวียดนาม นะครับแล้วก็ที่รัฐยะไข่ก็เป็นลักษณะเดียวกันในประเทศพม่าในลักษณะอย่างนี้เลย นะครับหลักนี้เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์และรุกทางยุทธวิธีกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวปัจจุบันนี้จึงเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองของตะวันตกที่มีนักการเมืองภายในประเทศพรรคการเมืองภายในประเทศนะครับที่ถูกยุบพรรคหรือไม่ถูกยุบพรรคก็แล้วแต่นะครับก็มีเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับการนำคำพูดภาษาวาจาของสสเยอรมนี ซึ่งเป็นประเทศอื่นไม่ใช่เป็นประเทศไทยไม่ใช่เป็นคนไทยสะท้อนให้เห็นว่าเขาเหล่านั้นมีเจตนาทำร้ายประเทศชังประเทศมากกว่าจะรักประเทศของตนเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน